Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some.
สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆชาว Beatbox ไทยนะ <coughs> ก็วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องกิจกรรมKD9 Fatal Beat นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีผู้เข้าแข่งขัน 5 คน แล้วนี่ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับการลงแข่งรับสมัครแข่งนะ ก็ <laughs> ผมนะครับบูบูนะ ก็ อยากจะบอกว่า ขอบคุณความร่วมมือเป็นอย่างยิ่ง ถึงจะมีแค่ 5 คนก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวก็ยังเล่นกันได้ เดี๋ยวผมจะลองหาทางแก้ปัญหากันไม่ควบคู่กันเองแล้วกัน เอาละครับวันนี้ก็ <coughs> จะมาอธิบายวิธีการ battle ของผมนะ ให้ฟัง ก็คือเราจะกติกาคือมีเวลา1นาที30วินาทีนะครับผมที่เราจะ battle กันเดี๋ยวเมื่อย <laughs> ก็ประมาณว่า1นาที30วิเนี่ย10วิเนี่ยผมขอคำที่เจ็บๆสักคำหนึ่งแล้วกัน เอาคล้องจองก็ได้ เอาไม่คล้องจองก็ได้ ขอให้แบบว่าได้รู้ว่าเราเนี่ยกำลัง battle กับคนคนไหนอยู่ เพื่อเวลาแบบเราได้ตัดต่อมารวมกัน มันจะได้สนุกไงมีอรรถรสหน่อยนึงไง ครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างแล้วกัน เอาเป็น เพื่อนแล้วกันดีกว่า เพื่อนผมดีกว่า เพื่อความสะดวก เพราะว่าเดี๋ยวผมไปดิสมั่วเดี๋ยวโดนด่าอีกเนาะ Fatal Beat เฮ้ยสันทาว มึงสั่งกระบวยว่าสันทาวมึงป่วยว่าสันทาวมึงอยากมีมวยเหรอสันทาวโอกาสอำนวยแล้วสันทาวที่สองแล้วสันทาวมึงเก่งแล้วกะสันทาวถ้ามึงคิดว่ามึงแน่มึงมาไว้กับมึงมาวัดกับกูไหมสันทาว ผมก็เริ่มเล่นมั่วเกินไปแล้วล่ะ เพราะว่าก็ไม่ได้เตรียมตัวมาเหมือนกันว่าจะเล่นอะไรยังไงว่าผมก็สดๆเดี๋ยวนี้เลย ครับผม ก็กิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ <coughs> ร่วมสนุกกันได้ตอนนี้ยังวันสุดท้ายอยู่ยังไม่ถึงกับว่าหมดเขตหรอก ก็นะผมก็เคยทำกิจกรรมร่วมไปทีหนึ่งแล้วแต่ก็ นี่ผมก็ทำใหม่ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากๆนะแล้วก็ขอบคุณผู้เข้าแข่งขัน5คนด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามีกรรมการตอนนี้ได้พี่โบ๊ทแล้วล่ะ ยังอยากได้อีกคนหนึ่งเหมือนกันครับผมอาสาเป็นกรรมการได้ครับผม ไปแล้วบ๊ายบายครับ
KD9 TV.
แม็ก เราคิดว่าเรามีปัญหากันแล้วล่ะ เห็นนาย beatbox เก่งนักหรือ dubstep ไม่ใช่เหรอ เก่งไม่ใช่เหรอ มาดูกูในอยมาไอ้กากทุย
yim แล้วว่านายกับนายจะมีปัญหากันมากเลยนะ เพราะนายมัน beatbox ได้เหี้ยมากเลย แล้วก็โคตรกากเลยนะ กากมาก
อ้าว เดี๋ยวครับพี่ไบร์ท ก็รอบแรกผมก็เจอพี่เลยนะ ก็ผมได้ยินมานะว่าพี่แม่งเจ๋งสัสๆเลยใช่ป่ะ มา one two three โอเค test เสียงพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย
<laughs>
<laughs> มาเจอเสียงที่ผมคิดเองเลยมา เอางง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  มาเลย คัสคัท มาโอเค บายบายพบกันใหม่ข้างหน้าสังเร็วคนนี้สวัสดีครับ โอ้ yeah.
พวกเอ๋ย เรื่องความเสี่ยวอะพี่ยอมอะแต่เรื่อง beatbox อะพี่ยอมไม่ได้ อ๋อ
อ่ะเด็กสวรรค์ ไอสัตว์ไอเชี่ยมึงเจ๋งนักเหรอไอเด็กนรกเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู ไม่แข่งสู้พี่หรอก แต่ว่าเรื่องอย่างอื่นอะ ผมแข่งกว่าพี่เยอะ Baby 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 Baby, don't go away, babe. Help me be you no no no. I got away, babe. For me, baby, baby.
พี่บูบูครับ นิวสคูลอ่ะ ที่คิดว่าเก่งแล้วอ่ะมันก็โลกของพี่ แต่ผมอ่ะคนละโลกกัน อ่า
Okay, let it drop.
พี่บุ๊คครับ คิดว่าพี่บุ๊คเนี่ยมาจากไหนล่ะครับ dubstep พี่เก่งนั่นแหละครับโดนกับผมได้ไหม
Check this out.